ทำ ไอ เอฟ แบบ สิบหก แปด ทำมา ห้า วันนะครับ น้ำหนักลงไป ห้า กิโล ลงไปเยอะไหม จริงๆไม่เยอะนะครับ และก็ไม่น้อยนะครับ คือในแต่ละคนเนี่ย เราจะลงเยอะลงน้อยเนี่ย ไม่มีผลอะไรนะครับ เรื่องของน้ำหนักนะครับ อยู่ที่ว่าเราพอใจเรื่องอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัดส่วนนะครับ อันที่สองคือเรื่องน้ำหนัก ถ้าลงเยอะลงน้อยอย่าไปเทียบกันนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือกิจกรรมทางกายในแต่ละวันของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ถ้าเราเป็นอาชีพที่ต้องนั่งทำงานออฟฟิศ น้ำหนักลดไป ห้า กิโลก็ถือว่าเยอะถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเป็นอาชีพที่เราจะต้องเดินทางตลอดเวลา ต้องขับรถตลอดเวลา หรือว่าต้องออกแรงตลอดเวลานะครับ น้ำหนักลง ห้า โลถือว่าน้อยนะครับ ดังนั้นน้ำหนักลงเยอะไปหรือว่าน้อยไปอย่าไปซีเรียสนะครับ เรากังวลอย่างเดียวนะครับ ถ้าน้ำหนักลงไป ห้า กิโลอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกหิวนะครับ อาจจะไม่ค่อยถูกทางเท่าไหร่นะครับ แปลว่าร่างกายเนี่ยกำลังลดการจ่ายพลังงานออกมาจากไขมันนะครับ เพราะว่าร่างกายมองว่าเราอาจจะกินน้อยไปครับ เลยต้องปรับการใช้พลังงานในร่างกายเนี่ยให้ลดลงให้เท่ากับอาหารที่กินเข้าไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าลดไปกี่กิโลนะครับ แต่ว่ายังรู้สึกสดชื่นนะครับ รู้สึกไม่เหนื่อยไม่หิวนะครับ และก็ทำกิจกรรมในแต่ละวันได้เหมือนเดิมนะครับ หรือว่ารู้สึกกระปรี้กระเปร่านะครับ อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ เราไม่ต้องกังวลน้ำหนักที่ลดลงไปนะครับ ถ้าทำมาแล้วถูกแบบนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำหนักถึงเป้านะครับ ร่างกายเขาก็จะหยุดปล่อยปล่อยไขมันที่สะสมอยู่นะครับ เพราะว่าไขมันอยู่ในระดับปกติแล้วนะครับ